เดินออกไปข้างนอกบ้างก็ไปไม่ได้เนาะ ไม่รู้จะไปไหนเนาะเพื่อน ทางออกจากหมู่บ้านเนาะมาหาทุ่งนาตรงนี้ ทางทุ่งนาก็จะเป็นทางคอนกรีต ทางลาดยางก็มีทางคอนกรีตก็มีเนาะแถวนี้มีแต่ทางลาดยางกับคอนกรีตหมดเลย ทางไปทุ่งนาก็จะเป็นคอนกรีตเหมือนกันฝั่งนี้ เลยวัดไปเลยทุ่งนาไปเลยวัดไปก็จะเป็นทางลาดยาง ทางลาดยางกับทางคอนกรีตก็ สองเส้นฝั่งเส้นฝั่งนี้มีทางคอนกรีตออกจากหมู่บ้านแล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะถึงทางลาดยาง ไม่ใช่หมู่บ้านเพื่อนเป็นทุ่งนาแต่เป็นทางลาดยาง อีกฝั่งหนึ่งเป็นคอนกรีต ทางไปทุ่งนาจะต้องทำถนนดีๆเนาะเพราะว่าต้องขนข้าวขนอะไรเนาะ ทุกวันนี้แถวสุรินทร์เราตามทุ่งนาก็จะเป็นทางคอนกรีตเกือบหมดแล้วเนาะเพื่อน มีแต่ทางคอนกรีตกับทางลาดยางแล้วทุกวันนี้ อีกไม่กี่ปีทางทุ่งนาก็ จะเป็นคอนกรีตเป็นลาดยางหมดแล้วเนาะ แต่ก่อนเป็นทางลูกรัง จะมีถนนไปไกลจากหมู่บ้านมากหลายกิโลกัน 2-3 กิโลเป็น ทั้งสองฝั่งเลย ออกจากหมู่บ้านไป ฝั่งทางซ้ายก็ทางนู้นไกลๆฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคอนกรีตเหมือนกัน อ้อมหลายกิโลเลยเพื่อนไม่มีหมู่บ้านเนาะถ้าไปฝั่งนี้ออกจากหมู่บ้านไปจะไม่มีหมู่บ้านเลย ไกลมากหลายกิโลกว่าจะถึงหมู่บ้านอีก เป็นหมู่บ้านอยู่กลางทุ่งนาเนาะ ถนนก็เป็นถนนดีอยู่เนาะ แต่ก่อนไม่มีถนนแบบนี้เพื่อนมีแต่ทางลูกรังทางหิน ดินสีแดงๆเวลาฝนตกนี่ แฉะไปหมด ทุกวันนี้ไม่มีแล้วมีแต่คอนกรีตหมดกับลาดยางหมดแล้ว โอ้ <laughs> เดี๋ยว
ไก่เหมือนโอสเก
อ๋อ ป้ามาจากหาข้าวหากับข้าวให้หมากับไก่ <laughs> โอ้ไก่ก็ต้องหมาก็ต้องหากับข้าวให้กินเนาะ หาซื้อเนาะ <laughs> ซื้อไก่ทอดมาให้หมากินคุณป้า โอ้ ดูแลหมาอย่างดีเนาะ บ้านอยู่กลางทุ่งนาเพื่อนฝั่งนู้น คุณป้าปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ถ้าไปเรื่อยๆก็จะถึงวัดวัดอยู่กลางทุ่งนา คนกดผิด